Welcome to COJ Podcast. This is Station of Knowledge Sharing. คุณกำลังอยู่ในรายการ ฎีกา InTrend
สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับรายการฎีกา InTrend ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งเป็น EP ที่ 6 แล้วนะครับสำหรับในตอนนี้เราตั้งชื่อเป็นค่าขาดไร้อุปการะจากการทำให้ลูกตายอย่าลืมนะครับถ้าเกิดท่านคิดว่ารายการของเรามีสาระมีความน่าสนใจอย่าลืมกดไลค์กด Follow แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับรู้แล้วก็ได้มีโอกาสรับทราบข้อมูลกันด้วยนะครับสำหรับเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับจริงๆมันก็เกิดขึ้นจากกรณีที่อาจจะมีอุบัติเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้มีคนเสียชีวิตแล้วมันก็ทำให้เกิดความเสียหายขึ้นมานะครับจริงๆแล้วเรื่องอุบัติเหตุเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นถูกไหมครับแล้วก็เป็นเรื่องที่คนที่ทำก็ไม่ได้คิดไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มันเกิดขึ้นด้วยแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็อาจจะเกิดจากความประมาทความไม่ระมัดระวังเท่าที่ควรก็เลยทำให้เกิดความเสียหายขึ้นมาแต่เรื่องประการสำคัญที่ทำให้เราต้องมาพูดคุยกันในวันนี้คือว่าในส่วนของความเสียหายที่ก่อให้เกิดขึ้นซึ่งกรณีศึกษาที่เรามาพูดคุยกันคือว่าถ้าการที่ทำให้คนที่เสียชีวิตเป็นลูกของใครสักคนหนึ่งทำให้เสียชีวิตขึ้นมาเนี่ยตัวคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ของคนที่เสียชีวิตเนี่ยจะมีโอกาสได้รับการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนค่าเสียหายเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับในส่วนที่เป็นเรื่องของการขาดไร้อุปการะเลี้ยงดูซึ่งมันอาจจะเกิดปัญหาขึ้นว่าแล้วถ้าเกิดลูกคนที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุที่ว่าเนี่ยโดยปกติอาจจะไม่มีฐานะมากนักอาจจะไม่ได้มีกำลังหรือมีเงินที่จะส่งเสียให้กับบิดามารดาของตัวเองมากนักเนี่ยแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยบิดามารดาหรือพ่อแม่เนี่ยจะมีสิทธิ์ที่จะเรียกค่าเสียหายค่าสินไหมทดแทนในการชดใช้การขาดไร้อุปการะเนี่ยมากน้อยแค่ไหนในตัวอย่างกรณีศึกษาที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็สมมุติเช่นกันนะครับว่านายขิงเนี่ยนะครับก็เป็นพนักงานขับรถบรรทุกซึ่งก็ทำหน้าที่ในการนำสินค้าไปส่งตามสถานที่ต่างๆนะครับแล้วแต่ว่านายจ้างจะมอบหมายให้ไปที่ไหนวันหนึ่งเนี่ยนายขิงก็ขับรถบรรทุกที่ว่าเนี่ยไปเพื่อส่งสินค้าให้กับลูกค้าของบริษัทก็มาถึงที่สี่แยกที่มีสัญญาณไฟจราจรแห่งหนึ่งนะครับแต่ด้วยความที่ว่านายขิงเนี่ยก็มีความเร่งร้อนนะครับอยากจะขับรถเนี่ยไปส่งลูกค้าเสร็จแล้วก็ตัวเองก็จะได้ไปทำธุระหรือว่าทำมาหากินอย่างอื่นอีกพอเห็นในจังหวะที่กำลังจะฝ่าไฟสี่แยกที่ว่าเนี่ยนะครับสัญญาณไฟจราจรก็เปลี่ยนเป็นสีแดงพอดีขณะนั้นเนี่ยนายขิงก็เห็นแล้วว่าไฟสัญญาณจราจรเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วแต่ตัวเองก็คิดว่าเอาละมันอยู่ในช่วงจังหวะก้ำกึ่งรีบไปเนี่ยน่าจะไม่เป็นอะไรตัดสินใจที่จะขับรถฝ่าไฟแดงที่ว่านะครับปรากฏว่าในช่วงจังหวะที่นายขิงขับรถกำลังฝ่าไฟแดงไปนายขาซึ่งขี่รถจักรยานยนต์มาจากอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่ได้สัญญาณไฟเขียวเนี่ยก็พอได้เห็นไฟเขียวก็รีบพุ่งออกมาถูกไหมครับก็เลยมาเจอกับรถของนายขิงพอดีท่านคงพอเดาสถานการณ์แล้วก็ผลลัพธ์ที่จะตามมาถูกใช่ไหมครับว่าสุดท้ายเนี่ยรถของนายขิงก็เลยชนรถจักรยานยนต์ของนายขาเนี่ยจนนายขาก็กระเด็นไปสุดท้ายก็เสียชีวิตด้วยผลจากอุบัติเหตุที่ว่าก็เลยเป็นสาเหตุที่มาที่ทำให้พ่อแม่ของนายขาเนี่ยก็เลยมาฟ้องนายขิงเพื่อเรียกร้องให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะครับจริงๆแล้ว เรียนให้ทุกท่านทราบไว้ก่อนกรณีลักษณะอย่างนี้นะครับอาจจะมีความเสียหาย มีค่าสินทแทนในหลายๆแบบหลายๆลักษณะด้วยกันนะครับแต่ว่าในวันนี้นะครับเราคงจะนำเฉพาะเรื่องของค่าขาดไร้อุปการะอย่างเดียวนะครับมาพูดคุยกันนะครับเพราะว่าด้วยเวลาจำกัดเนี่ยคงไม่สามารถที่จะพูดถึงในทุกแง่ทุกมุมได้นะครับแต่ปัญหาสำคัญของเรื่องนี้ก็คือว่าในขาที่ว่าเนี่ยนะครับที่ถึงแก่ความตายเนี่ยก่อนที่จะเสียชีวิตก็ปกติก็มีอาชีพในการรับจ้างทั่วๆไปนะครับไม่ได้มีหน้าที่การงานไม่ได้มีเงินเดือนที่เป็นหลักเป็นแหล่งเท่าไหร่บางวันมีมากก็ได้มากบางวันมีน้อยก็ใช้น้อยถูกไหมครับนานๆทีถึงจะมีโอกาสที่จะมีเงินเหลือพอที่จะเอามาส่งเสียเอามาให้กับพ่อแม่ของตัวเองซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะว่าไปแล้วโดยปกติก็แทบจะหาเลี้ยงตัวเองก็อาจจะลำบากอยู่ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการที่จะมีเงินทองเหลือมากพอที่จะมาให้พ่อแม่อีกเนี่ยก็เรียกได้ว่าอาจจะนานๆทีที่จะเกิดขึ้นนะครับก็เลยเป็นปัญหาที่ทางนายขิงก็ต่อสู้ว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยในเมื่อปกติแล้ว นายขาเองก็ไม่ได้ส่งเสียไม่ได้ส่งเงินให้กับพ่อแม่ของตัวเองมากนักการที่นายขาเสียชีวิตมันก็ไม่น่าจะทำให้พ่อแม่ของนายขาเนี่ยเสียหายอะไรสิเพราะปกติก็ไม่ได้เงินได้ทองจากลูกของตัวเองอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถึงแม้นายขาจะถูกให้ทำให้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุที่ว่าเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้พ่อแม่ของนายขาเนี่ยได้รับเงินอะไรน้อยลงจากปกติที่ไม่ค่อยได้อยู่แล้วนะครับนี่คือปัญหาที่สำคัญที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับจริงๆแล้วถ้าพูดในเรื่องของการอุปการะเลี้ยงดูกันระหว่างพ่อแม่กับลูกถูกไหมครับจริงๆแล้วในเรื่องของสังคมไทยเราปกติแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของปกติหน้าที่ตามศีลธรรมจรรยาของทุกคนอยู่แล้วนะครับว่าตอนในยามที่ยังเด็กยังเล็กที่เพิ่งเกิดเพิ่งคลอดมาเนี่ยพ่อแม่ก็คอยประคบประหงมคอยอุปการะเลี้ยงดูคอยส่งเสียลูกจนกระทั่งเติบใหญ่นะครับแน่นอนล่ะถึงแม้ว่าพ่อแม่อาจจะทำลงโดยไม่ได้หวังผลอะไรไม่ต้องการจะได้ค่าตอบแทนอะไรจากลูกแต่ว่าด้วยความที่สังคมอย่างเช่นประเทศไทยของเรานะครับมันก็มีเรื่องของความกตัญญูกตเวทิตานะครับกฎหมายเองก็รับรู้แล้วก็ตระหนักถึงหน้าที่อย่างนี้นะครับที่ว่าเมื่อในตอนที่ยังเด็กยังเล็กเนี่ยพ่อแม่ก็ส่งเสียอุปการะและเลี้ยงดูจนลูกเติบใหญ่แล้วเมื่อลูกโตขึ้นมีอาชีพมีหน้าที่การงานก็ควรที่จะมีหน้าที่ในการส่งเสียเลี้ยงดูพ่อแม่เพื่อเป็นการตอบแทนความกตัญญูด้วยเช่นกันนั้นกฎหมายเองก็จะกำหนดหน้าที่ให้กับคนที่เป็นลูกด้วยเช่นกันว่ามีหน้าที่ในการอุปการะเลี้ยงดูบิดามารดาของตัวเองนะครับอันนี้เป็นหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดไว้เลยคราวนี้เมื่อนายขาในตัวอย่างของเรานะครับประสบอุบัติเหตุถึงแก่ความตายอย่างที่ว่าเนี่ยการที่นายขาซึ่งเป็นลูกของพ่อแม่ที่มาฟ้องเป็นคดีเนี่ยนะครับเสียชีวิตลงมันก็ย่อมเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนว่าพอนายขาถึงแก่ความตายไปแล้วก็ไม่มีทางที่จะมาอุปการะเลี้ยงดูคอยส่งเสียให้กับพ่อแม่ตัวเองได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสิทธิที่พ่อแม่ของนายขาจะได้รับการอุปการะเลี้ยงดูจากนายขามันก็เสียหายสูญเสียไปโดยสภาพจากการที่นายขาถึงแก่ความตายเพราะฉะนั้นไอ้สิทธิ์ตรงนี้แหละครับที่ว่ามันเสียหายหรือสูญเสียไปด้วยผลของอุบัติเหตุที่นายขิงเนี่ยได้ก่อให้เกิดขึ้นจากการที่ตัวเองประมาทขับรถฝ่าไฟแดงอย่างที่ว่านะครับงั้นมันก็ย่อมก่อให้เกิดความเสียหายกับพ่อแม่ของนายขาโดยปริยายงั้นในทางกฎหมายเนี่ยมันก็ต้องถือได้ว่าพ่อแม่ของ นายขาเนี่ยได้รับความเสียหายแล้วเพราะสิทธิที่ได้รับการอุปการะได้เลี้ยงดูจากลูกของตัวเองเนี่ยมันสูญหายไปเลยด้วยผลของความตายที่เกิดขึ้นนะครับคราวนี้เรามาดูกันนิดหนึ่งว่าอ้าวแล้วที่นายขิงต่อสู้ว่าปกติแล้วเนี่ยนายขาเองก็ไม่ได้มีรายได้ไม่ได้มีเงินที่จะส่งเสียเลี้ยงดูพ่อแม่ของตัวเองสักเท่าไหร่การที่นายขาถึงแก่ความตายก็ไม่น่าจะทำให้พ่อแม่ของนายขาเสียหายอันนี้คือเหตุผลหลักๆที่นายขิงต่อสู้ละนะครับซึ่งถ้าเกิดเราคิดว่าการที่พ่อแม่ของคนที่ถึงแก่ความตายเนี่ยจะรับการชดใช้ค่าเสียหายก็ต่อเมื่อก่อนที่ถึงแก่ความตายลูกของตัวเองจะต้องให้เงินให้ทองคอยส่งเสียเลี้ยงดูอยู่ก่อนแล้วถึงจะมีสิทธิ์ได้เงินตรงนี้อันนี้ท่านก็จะมองเห็นปัญหาได้หลายๆสถานการณ์หลายๆกรณีเลยตัวอย่างที่อาจจะง่ายที่สุดและก็เห็นชัดที่สุดตัวอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าเอาแล้วถ้าสมมติว่าตอนที่ลูกคนที่ว่าเนี่ยถูกขับคนอื่นเนี่ยขับรถชนจนถึงแก่ความตายขณะที่ยังแบเบาะอยู่ล่ะหรือว่ายังเด็กยังเล็กที่ยังไม่ได้มีความสามารถที่จะประกอบอาชีพที่จะมีเงินมาส่งเสียเลี้ยงดูพ่อแม่ได้มันไม่เหมือนกันกับกรณีของนายขาเลยครับว่าถ้าอย่างนั้นพ่อแม่ก็ไม่เสียหายสิในเมื่อก่อนที่ลูกที่ยังแบเบาะอยู่ที่ว่าหรือยังเด็กยังเล็กที่ว่าเนี่ยปกติก็ไม่ได้ส่งเสียปกติก็ไม่ได้เลี้ยงดูพ่อแม่อยู่แล้วอย่างนั้นคนที่เป็นพ่อแม่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรอันนี้ท่านจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าถ้าเราใช้เหตุผลอย่างที่นายขิงต่อสู้เนี่ยนะครับกรณีแบบนี้มันก็ทำให้พ่อแม่ของเด็กเล็กที่เสียชีวิตไปเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าอุปการะเลี้ยงดูเลยนะครับซึ่งอันนี้คงต้องบอกว่ามันคงคิดแบบนี้ไม่ได้นะครับถ้าใช้ตรรกะหรือใช้เหตุผลแบบนี้นะครับเพราะว่าการที่ลูกคนที่เสียชีวิตไปจะอยู่ในสถานะแบบไหนเขาจะมีเงินมีทองร่ำรวยแค่ไหนหรือยังเด็กยังเล็กอยู่หรือว่าประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็เป็นเรื่องส่วนหนึ่งนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือในส่วนของสิทธิของคนที่เป็นพ่อคนที่เป็นแม่ที่ลูกของตัวเองเสียชีวิตไปเนี่ยมันย่อมเสียหายโดยสภาพที่ทำให้ขาดโอกาสที่จะรับการอุปการะเลี้ยงดูจากลูกของตัวเองไปนะครับส่วนในความเป็นจริงลูกจะให้เงินให้ทองหรือเปล่าหรือจะให้มากน้อยแค่ไหนอันนั้นเป็นปัญหาอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดสิทธิของพ่อแม่มันเสียหายมันสูญเสียไปโดยสภาพเพราะฉะนั้นการที่สิทธิอันนี้มันเสียหายหรือสูญหายไปเนี่ยคนที่ก่ออุบัติเหตุและทำให้เกิดความเสียหายที่ว่าก็ต้องรับผิดละครับก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายค่าสินไหมทดแทนให้กับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่แต่แน่นอนละครับว่าในส่วนจำนวนเงินที่จะชดใช้เป็นค่าขาดไร้อุปการะเลี้ยงดูที่ว่าจะมากน้อยแค่ไหนอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ในแง่ของศาลของท่านผู้พิพากษาที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็คงจะต้องประเมินจากพฤติการทั้งหมดในคดีจากสถานะของบุคคลที่เกี่ยวข้องมาประกอบในการตัดสินใจแล้วก็กำหนดจำนวนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าแต่ละกรณีแน่นอนว่าความเสียหายอย่างนี้นะครับมันคงจะมีจำนวนที่แตกต่างกันตามสภาพแต่อย่างที่เรียนก็คือว่าการที่ทำให้ลูกของคนคนหนึ่งเสียชีวิตถึงแก่ความตายไปเนี่ยมันส่งผลกระทบโดยตรงที่ทำให้คนที่เป็นพ่อเป็นแม่นะครับขาดไปซึ่งสิทธิ์ในการรับการอุปการะเลี้ยงดูเพราะฉะนั้นด้วยผลอย่างนี้นะครับก็ย่อมที่จะมีสิทธิ์ได้รับการชดใช้ค่าเสียหายหรือค่าสินไหมทดแทนด้วยเช่นกันนะครับซึ่งแน่นอนละครับว่าอุบัติเหตุหรือเหตุการณ์ทำนองนี้เราคงไม่ได้ต้องการให้เกิดขึ้น ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าถามคนที่เป็นพ่อเป็นแม่แล้วเนี่ยไม่มีใครหรอกครับผมเชื่อว่าอยากจะได้ค่าขาดไร้อุปการะเลี้ยงดูอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยพ่อแม่ทุกคนก็ย่อมต้องการที่จะให้ลูกเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยมีชีวิตอยู่มากกว่านะครับอย่างน้อยก็ได้พูดคุยทักทายกันเงินเนี่ยจริงๆมันไม่สามารถมาทดแทนตัวลูกได้นะครับแต่เอาละเมื่อสุดท้ายมีคนทำให้ลูกเสียชีวิตอย่างที่ว่าเนี่ยตัวคนคนนั้นที่ก่อเหตุขึ้นมาเนี่ยก็ต้องชดใช้ต้องรับผิดชอบในส่วนหนึ่งที่ต้องรับผิดชอบก็คือการชดใช้ค่าขาดไร้อุปการะเลี้ยงดูที่ว่านะครับซึ่งต้องชดใช้ไม่ว่าในความเป็นจริงขณะนั้นเนี่ยคนที่เป็นลูกจะส่งเสียเลี้ยงดูหรือเปล่าจะมีอาชีพมีหน้าที่การงานมากน้อยแค่ไหนก็ต้องรับผิดอย่างที่ว่านะครับก็เป็นข้อคิดที่ฝากไว้สำหรับในวันนี้นะครับถ้าท่านต้องการข้อมูลหรือว่าศึกษาเพิ่มเติมในกรณีที่ว่านะครับอาจจะดูรายละเอียดได้จากคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 5553/2562 นะครับก็สำหรับในวันนี้นะครับก็คงจะครบถ้วนตามที่เราตั้งใจอยากมาพูดคุยกันนะครับเช่นเคยนะครับถ้าเกิดท่านชอบท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างไม่ขาดช่วงนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Follow แล้วก็กดแชร์ episode นี้ให้กับเพื่อนๆได้รับรู้รับฟังอีกเช่นกันนะครับก็ในตอนหน้าสำหรับฎีกา InTrend นะครับกองสารนิเทศสำนักงานศาลยุติธรรมก็คงจะพยายามหาสาระดีๆแง่มุมข้อคิดจากคำพิพากษาศาลฎีกามาแลกเปลี่ยนมาพูดคุยมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับอย่าลืมนะครับติดตามกันต่อไปในฎีกา InTrend ตอนหน้าสำหรับในตอนนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจขอจบการแลกเปลี่ยนเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ